침대,
เตียงนอน
매트,
ฟูก
이불,
ผ้าห่ม
베개,
หมอน
화장대,
โต๊ะเครื่องแป้ง
옷장,
ตู้เสื้อผ้า
책상,
โต๊ะหนังสือ
램프,
โคมไฟ
알람시계,
นาฬิกาปลุก
의자.
เก้าอี้